สาธุพี่น้องคะใจประสงค์แล้วจังคอนขุมาหา ใจประสงค์ปูป่าจังแต่งดังโหนซ้อนพี่น้อง นะคะ มาฮอดมาถึงนะคะวัดป่าบ้านม่วงน้อยพี่น้อง
เขาไม่ค่ะเขาไม่ค่ะเขาไม่เขาไม่
จ้าข้าวใหม่แซ่บๆพี่น้องนะคะมื้อนี้ค่ะร่วมบุญกฐินนะคะ วัดม่วงน้อยนะคะ
ให้มึงเลยมันจะพูดงามๆสวัสดีจ้า
อันนี้เจดีย์หลวงปู่ล่าพี่น้องนะคะ
เอาแล้วผู้ได้ใส่สูทลูกค้านะนะ
เพิ่นสร้างสุนี้ นะคะ
เปลี่ยนกันแล้วมั้ง
เรามาด้วยกันนะคะสองคันรถตู้แล้วก็มีรถส่วนตัวนะคะ
เปลี่ยนใหม่แท้
ของน้าหอมหวนนะคะ
อย่าจดไปไหน
โรงทานพี่น้องเฮ็ดโรงทานพร้อม นะคะ มาฮอดมาถึง นี่ค่ะลายผู้ลายฝนมีแต่ผู้งามๆตัวนะคะ
เปลี่ยนล้างกัน ไม่เปล่งมาพร้อมกูเอาบอกเข้าไม่นะ
นะคะ สาธุนะจ้าพี่น้องเรามาแห่บุญกุศลนำกัน
พอดี
นะคะ
พอดียุทธ
อ่า
เออมื้อนี้วันนั้น
เออ นะคะ
น้อย
มาร่วมบุญนำกันหลายผู้หลายคนนะคะ รถส่วนตัวด้วยรถตู้นำพี่น้อง อ่ารถตู้น้องเบนเดอร์ ป้ายแดง อืมนะคะ นางสบายสะดวกสบายเลยพี่น้องนะคะ องค์เจดีย์สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาเอาบุญนำกันพี่น้องคะ เช้านี้ที่จังหวัดสารคามจ้ะทอดกฐินวัดบ้านม่วงน้อยนะคะพี่น้อง